กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่คนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่ ตาอ้นไปตลาด เพิ่นไปกินอยู่งานดองเขาเลยเวียนหัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดให้แต่งให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง มีแต่เฮาสิมาแกงเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้างพี่น้องเอ้ย นี่ แกงหน่อไม้เฮา สิมาตำเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนสากพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ต้มไว้แต่เช้านะพี่น้อง แต่เฮาไปงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปผูกแขนเขาก็เลยบ่ได้กิน กินให้ตอนกลางค่ำ ตอนค่ำเอาพี่น้อง กดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาตองก่อนมา ตองปลาแดกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่มาตองเฮา ปลาแดกตวงครับ ใส่ปลาแดกดิบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เลยพี่น้อง ผักลูกโดดพี่น้องเอ้ย นี่ ลงไปเลยลูกโดด ผักคะกับยอดหมากอึ อันนี้สะแงงใส่ตามหลัง ເຮົາໃສ່ທີຫຼັງເນາະ <coughs> ບັດປົງແລ້ວກໍໃສ່ເລີຍ. ຫອມຂະໜາດເລີຍ. ຄົນຕະຫຼອດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ຄັນບໍ່ຄົນລະໄຟມັນໄໝ້ໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ເຂົ້າເບືອເນາະ. ໄດ້ເລື່ອງລະ ບາດກໍຊິໃສ່ສະແງງລົງລະ ປົງລະບາດນີ້. ໂອເຄ ປົງລະ. ຮຽບຮ້ອຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ນີ້ ອັນນີ້ແບ່ງໃຫ້ຕາອ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບ່ງເຂົ້າຕູ້ເພິ່ນ. ອັນນີ້ມາໂຊກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ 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 ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ ມາ. ແກງແຕ່ໜໍ່ໄມ້ຫຼອນໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນແຮງ ສາກຫຼັງກະຊິຍຸຍະແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ່ະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ ມາ. ສົດຮ້ອນໆຢູ່. ໂອ້ ເປັນຕາແຊບຢູ່.
ຈັ່ງຊີ້ເລີຍ. ແຊບ. ແຊບໆ. ດຽວກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິ່ງກ້ອງກ່ອນ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໂທລະສັບມັນຊິຕັດໄປເອງເລີຍ. ເຄີຍມີເນາະ ບາງເທື່ອນັ່ງກິນດົນໆ ນັ່ງເວົ້າໄປຈົນ ຄິດວ່າໂມງຮອດ 10 ນາທີລະ ໄປເບິ່ງບັດມັນຕັດອອກເອງ ມັນຈົນໄດ້ເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ເນາະ ແບບນີ້ ລອງເບິ່ງ. ໃໝ່ສົດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັບເອົາໃນຕົວ. ແຊບ. ແຊບ.
แกงหน่อไม้สดๆในกอพี่น้องเอ้ย เองพี่น้องเอ้ย เนาะ ยังเหลือหลายเติบ บางเทื่อน้องมาหลิ้นนำก็สิกินในนี่แหละ แซ่บ กินบ่เบิดดอกมันหลาย บ๊ายบายก่อนพี่น้อง ไปก่อน